อยากสูบเอาน้ำแม่กลองจนแห้งกรังไปล้างใจดำดำ
โยม หยุดก่อนโยม โยม โยม
หลวงพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะหลวงพ่อ
โยม
หลวงพ่อคะ
หยุดก่อนโยม
หลวงพ่อคะหลวงพ่อมองอะไรคะ
ไม่มีอะไรโยม ที่ว่าเรื่องใหญ่ มีเรื่องอะไรเหรอโยม
พี่บัวหายไปค่ะน่าจะหายไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้พวกเราช่วยกันออกตามหาแล้วค่ะแต่ว่ายังหาไม่เจอ
โอ๊ยกำนัน เมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย
ใจเย็นๆนะคุณนายเดี๋ยวก็ถึง
โอ๊ยจะบ้า
นะเป็นยังไงบ้างได้ข่าวอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ข่าวเลยไปที่ตลาดก็ไม่เจอถามใครก็ไม่มีใครเห็น
นี่สวนมะพร้าวสวนผักกับบุมี่เลยครับเอาไงดีครับ
หลวงพ่อบ้านแหลม ช่วยคุ้มครองพี่บัวให้ปลอดภัยด้วยเถิด
ทุกคนฉันกลับมาแล้ว
เฮ้ย
กลับมาแล้วจ้า เอ้า นี่เดี๋ยวนะ ฉันกับดอกแก้วกลับมาเนี่ย ไม่คิดจะดีใจกันหน่อยเหรอ
แล้วเองทำไมถึงได้กลับมาเองเพิ่งไปไม่ใช่เหรอ
อ๋อพอดี ดอกแก้วถูกทำร้ายน่ะ ฉันก็เลยอยากให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน และอีกอย่าง ฉันรู้สึกเป็นห่วงแม่ยังไงไม่รู้ เลยอยากกลับมาเยี่ยมแม่ด้วย ชบา แม่ล่ะแม่อยู่ไหน
คือ
ช่างเถอะ
ทุย
แม่จ๋า
ทุยแม่บัวบุยู
แล้วแม่อยู่ไหนอะ
แม่บัวหายตัวไป
คือเมื่อคืนมีโจรบุกขึ้นบ้านมันโปะยาสลบฉัน กว่าฉันจะรู้สึกตัวขึ้นมาแม่บัวก็หายตัวไปแล้ว แล้วในบ้านยังมีหยดเลือดด้วย
แล้วเนี่ยออกตามหาแม่บัวกันหรือยังเนี่ย
หาทั่วแล้วแต่ว่าหาไงก็หาไม่เจอเลยอะไม่รู้ว่าแม่บัวไปอยู่ที่ไหน
ฉันรู้ ฉันรู้ว่าแม่บัวอยู่ไหน ดอกแก้ว แกทำฉันแรงเชียวนะ อยากจะแกล้งฉันใช่ไหมฮะ ทำคุณบูชาโทษแท้
ที่พี่คาบข่าวมาบอกฉันเนี่ย เพราะพี่แค้นที่ไอ้เปลมันทิ้งพี่มากกว่าไส้พี่มีกี่ขวดแต่ฉันรู้หมดแหละไม่ต้องมาตบตาฉันหรอกพี่อะ
เออ เอ็งเก่งเอ็งชนะแกอยากได้ยินคำนี้มากใช่ไหมล่ะดอกแก้ว
พี่ พี่
อย่ามายุ่งกับฉันไปให้พ้น
พี่นั่งก่อน
ไอ้กำนันมันไล่ฉันเหมือนหมูเหมือนหมาเหยียบย่ำซ้ำเติมฉัน ชาแก่ใจเองแล้วใช่ไหมล่ะดอกแก้ว แกอยากจะเยาะเย้ยฉันเหมือนมันแกก็เอาเลย จะตบฉันจะตีฉัน
พี่
อยากฆ่าฉันให้ตายก็เอาเลย ที่ผ่านมาเองชนะหมดแล้วดิ เอาสิดอกแก้วเอาเลยตามฉันสิ
พี่ลั่นทม พี่ลั่นทม ตัวร้อนจี่เลยพี่ลั่นทม พี่
อ๋อ พี่ครับ รู้จักบ้านคนชื่อบัวไหมครับ
บัว
เห็นบอกว่าอยู่ท้ายวัดนะครับ
ไปทางโน้นนะครับ
ขอบคุณครับ รถที่บ้านนี่ เพ็ญแสงมาทำอะไรที่นี่
คุณสุริยา
สุริยา หัวคุณนายเหรอ
ใช่นะสิเขามาที่นี่ได้ยังไงอะหรือเขารู้ว่าฉันกำลังจะทำอะไรอยู่เขาถึงตามฉันมา
ใจเย็นๆคุณนาย เรื่องนี้มีแต่พวกเราที่รู้ผัวคุณนายจะไม่รู้ได้ไงเล่า
อ้าวคุณมาโผล่อะไรตรงนี้ล่ะผมว่าจะไปหาข้าวกินซะหน่อย
ตามคันนั้นไปเร็ว
ฮะคันไหน
พ่อ ฉันว่ารถกระบะคันนั้นมันตามเรามานะ
คุณสุริยาเขาตามพวกเรามาอย่างนั้นเหรอ
เอาไงดีพ่อ
ไปตั้งหลักก่อนดีกว่าไหม
ไม่ ฉันมาถึงขนาดนี้แล้วฉันจะล้มเลิกไม่ได้ คุณสุริยามาถึงที่เนี่ยเขาอาจจะรู้ว่าอีนางบวมอยู่ที่อัมพวาแล้วเขาไปเจอกัน ฉันยอมตายซะดีกว่าที่จะเห็นมันแย่งผัวของฉันไป
จะเลี้ยวไปไหน จอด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 อย่างนี้แหละ เพ็ญแสงมาทำไมตรงนี้
คุณสุริยายังตามมาไม่ปล่อยเลยอะ
ก็ไม่ปล่อยเป็นปลิงเลยนะ เฮ้ย จัดการมัน
เธออย่าทำอะไรเขารุนแรงนะ
ไม่แล้วนะคุณนาย เอาแค่หอมปากหอมคอถ่วงเวลามันไว้
ได้ครับกำนัน
คุณนาย ไม่ต้องจัดการเอง มันจะชักช้าไม่ทันการ ไอ้เปลวไอ้ซิน จัดการนางบัว
ได้จ้ะพ่อ ไปเว้ย
ไปคุณนายทางนี้
โอ้ยใครวะโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอี้ย จอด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  คุณสุริยา เฮ้ย
มึงบ่เข็ดบ่บักนี่ เฮ้ยอย่าจื้อ
เฮ้ย
บ่เข็ด
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยหึกหยามเนาะมึงเนี่ยเฮ้ย
คุณสุริยา คุณเป็นไงบ้างครับคุณสุริยา
ทุยกูว่าฝ้าไปซอยแมงก่อนดีกว่าไป
คุณสุริยาครับ ผมไม่ได้อยากทิ้งคุณนะครับ แต่แม่ผมอยู่ในอันตราย ผมต้องไปช่วยแม่ผมก่อน
เฉยๆนะ
อย่าทำอะไรฉันเลย ปล่อย อย่าทำอะไรฉันเลย ปล่อยฉันเถอะนะฉันขอร้องนะ
กว่าจะรักกันได้คุณนายอะไรจ๊ะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดมากรีบจัดการมันซะไป
อย่าทำอะไรฉันนะจ๊ะ อย่าทำอะไร
แม่
แม่บัว
แม่
แม่บัว
แม่ แม่ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมเชื่อแล้ว เร็วแม่ แม่บัว แม่เป็นไงบ้างจ๊ะแม่เจ็บตรงไหนไหม
ทุย แม่ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แค่แม่รอดชีวิต แล้วกลับมาเจอลูกแม่ก็ถือว่าแม่โชคดีที่สุดแล้วทุย
สารเลียวเอ้ย ให้กับแม่บัวได้ลงคอได้ยังไงวะ
ใครทำแม่กู ใครทำแม่กู อะไรนะแม่
แม่ฉันไม่ไปนะแม่
ไป
แม่ฉันไม่ไป
ไม่ต้องมาดื้อเลยนะแกต้องไปกับพันตรีประจักษ์เขาเข้าใจไหม
ฉันไม่ไปแม่
เอ็งไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจัดการเอง แม่ แม่ทองใบจ๋า แม่ทองใบจ๋าแม่ทองใบแม่ทองใบจ๋า
อะไรโอ้ยเบาๆมึงดึงกูจะเวียนหัวหมดแล้ว
คืออย่างนี้จ้ะแม่ ฉันเห็นคนอ่ะมันด้อมๆมองที่เรือนแม่นะจ๊ะฉันกลัวว่ามันจะขโมยของแม่ไปจ้ะ
อ้าวทำไมเองไม่ไล่มาเลยเองมาบอกข้าทำไม
ก็ฉันกลัวตายนะจ๊ะแม่ ถ้าเกิดมันมาเยอะล่ะ แม่รีบไปดูจ้ะ
แล้วรออะไรแล้วก็ไปสิ
ไปจ้ะแม่
ไปเร็วๆเข้า
สบาย
พี่เทพ พี่เทพจ๋า แม่จะให้ฉันแต่งงานนะ
พี่จะไม่ยอมให้เมียพี่ แต่งงานกับใครเด็ดขาด
พี่เทพ
ไม่ต้องห่วงนะสบาย มือคู่นี้ของพี่จะคอยดูแลสบายกับลูกให้มีความสุข จนทุกคนต้องอิจฉา
ไอ้สอน ไอ้สอน อยู่ไหนวะ
โอ๊ยไอ้เทพ ช่วยกูด้วยเทพ ขอโทษ
ไอ้
ปล่อยฉัน ปล่อย
น้ำหน้าอย่างมึงเป็นแค่มือระนาดกระจอก คิดจะมาแย่งผู้หญิงของกูเหรอ
ปล่อยเมียกู สบายเป็นเมียกูแล้ว
ใช่จ้ะ ฉันเป็นเมียพี่เทพแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ ปล่อยเราไปเถอะนะคะ ปล่อยนะ
รู้ไหม ว่าฉันลงทุนหมดเงินไปกับเธอกับแม่ทองใบเท่าไหร่ ไหนจะเมียฉันที่ฉันไล่ตะเพิดออกจากบ้านไป เพราะหวังจะให้เธอมาแทนที่ แต่เธอ กับไอ้มือระนาดกระจอก ก็ทำให้ฉันเสียทั้งเงิน เสียทั้งหน้า แล้วคิดจะให้ฉันจบเรื่องนี้ง่ายๆเพราะปล่อยแกสองคนไม่มีความสุขด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
ไม่ ลืมน้ำใจไมตรี